อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่เกม Mirror's Edge นะครับหรือหมวยตะกายตึกนั่นเอง ครับก็เกมนี้นะครับผมเคยทำตั้งแต่สมัย DiFFerRenT.TV นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะปิด Channel DiFFerRent ไปนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่กับ อ่า ANGELOHEART BREAKER แล้วกันนะครับ ก็ ก็ฝากก็ฝากหมวยตะกายตึกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็น intro เริ่มเกมนะครับ ตัวผมยังไม่ได้วิ่งเลย นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ทำไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็เลิกทำไป เลิกใช้ชื่อ DiFFerRent ไปครับ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ทุกคนพอจะเริ่มต้นกับผมใช่ไหมครับ โอเคครับ ผมไม่ยอมให้มันจบแค่นั้นหรอกครับ จะปะ โดดไป ชุบปู อืมโอ้โหอย่างหล่อเลยครับ อืม แงะอ่าโอเคครับ แล้วทุกคนครับอย่าเป็นทางการอีกครั้งนะครับสำหรับ Mirror's Edge part ที่หนึ่งนะครับ ไปไปกันเลยมาเสียเวลา กระโดดไป กดม้วนนะอือเกือบร่วงเกือบแป๊กไหมล่ะมึง จะปะกระโดดไม่ติด เอาไปเอาไปต่อได้อยู่ได้อยู่ อืมอ๋อยังได้อยู่ครับยังได้ยังได้โอเคโอเค กด shift นะฮะเพื่อเป็นการปล่อยแล้วก็กด spacebar กด spacebar spacebar ไม่ติดเพื่อเป็นการกระโดดนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า ชุบปึ๊บปึ๊บอ่าเยี่ยม โดดมาตรงนี้ฮะอึ๊บชุบอ่า ไป ซึ่งเนี่ยถ้าใครดูเกมนี้ครับก็ขอลองให้เตรียมถุงไว้เลยเลยฮะถุง ไว้อ้วกนะครับ อ้วกแน่นอนครับ อืมอืมเกือบล่วงเกือบล่วง กดวอลันไปครับกระโดดเกาะไต่ขึ้นอ่าโอเค แล้วทีนี้ตรงนี้ครับ ยังโดดไม่ได้เลงโดดไม่เลงเลยกูบายบายโลกนี้ลาก่อน ดับอนาถ ตรงข้างล่างตึก คนเห็นศพก็จะงงไงไอ้เหี้ยนี่มันนอนตรงนี้ยังไง มึงมานอนทำไมตรงนี้นะครับอยู่บ้านก็มีให้นอนไม่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวนะประมาณตรงกลางๆไว้ครับ กลางๆไว้มันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมจำได้ครับสมัย DiFFerRent ตรงนี้ตกไปตายสามรอบครับ <laughs> แองเจโลก็ยังไม่พัฒนาฝีมือโอเคครับกดคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อทำการเปิดประตูนะครับ เกมนี้ทีมหลักอยู่ที่สีแดงนะครับ ให้เราวิ่งตามสีแดงไป โอเคครับอ่าสีแดง อยู่ตรงนี้อ่าครับสีแดงโอเคครับ ก็หันหลังมา เกาะ หันหลังไป เกาะอีกรอบอ่าโอเคครับ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ไปครับอืม โอ้ยเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากอีกเกมนึงนะครับเพราะ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ free running อยู่แล้วครับ แล้วก็ แล้วก็มาชอบแนวแบบสืบสวนสอบสวนด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนี่จะซื้อ แอล เอ Noise มา cast เลยละกันโลไม่ติดตำรวจอยู่สี่คน ตอนแรกๆเราอย่าอย่าเพิ่งไปสู้นะครับ เราสู้ไม่ไหวนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการโดดหนีไปก่อน <laughs> มีบันไดดีมีขึ้นก็ไม่ขึ้นนะ <laughs> นี่มันช้าฮะ ไม่ใช่อะไรเลยครับ นี่กดหันหลังกระโดดได้ไหมวะ ไม่ได้ด้วยเว้ยอ้า นึกว่าจะได้ไม่ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะ กูขึ้นบันไดก็ได้กูยอมละเกมนี้อุ้ย อืม คลิกเมาส์ตรงนี้ รู้สึกจะมีกระเป๋านะฮะ อยู่ข้างบนนั้น อ่า มันขึ้นไปเอายังไงวะเนี่ย นี่เหรอ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ อ่า ได้แล้ว ชิบหายแล้ว ตำรวจแม่งเอ้ย กูไม่น่ามาเอาเลย กูไป ไปละ โอ้โห อย่า อย่า อย่าทำกูเลย อย่าทำกูเลย กู กูผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ย อูนอน ไอ้ห่า กูมาเก็บกระเป๋าเฉยๆมึงนี่ มีความปราณีกับผู้หญิงเลยได้ไหมอุ้ย ชิบหาย ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอครับ อือหือ โอเค เมื่อกี้ถือว่าเป็นความเฟลส่วนบุคคลไปแล้วกันนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ อือหือ โดนยิงครับ ไม่ปราณีผู้หญิงเลย มึงกัดยิงก็ยิงอย่างเดียวเลยนะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมได้มาใน การ อ่า ลด Humble นะครับ ที่มีประมาณ หกถึงเจ็ด เกมนี่แหละ มีพวก นั้นนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมออกเงินซื้อกับน้องมิสเตอร์แอลนะครับ แบ่งกัน <laughs> เออ น้องมิสเตอร์แอลเขาก็ ใช้ของ Steam ไปครับ ผมก็ใช้ของไอ้นี่ <laughs> เฮ้ย กระโดดเบ้า อะไรวะ อือ อือหือ อือหือ อย่ายิงกู ยิงกูเลย ขอร้อง อืม ถ้าซื้อมานี่มันจะแถมแผ่นซีดีนั้นให้ด้วยนะฮะ แถมเป็นคล้ายกับ อ่า original soundtrack ของเกมนี้นะฮะ เขาจะเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเพลงเพราะครับ โอ้โห วิ่งมาบวกตำรวจก่อนเลย ตำรวจ อุ๊ อืม อืม ทำอะไร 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 ยิง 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 อ่ะ โดนด้วย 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 อืม อืม ไปเถอะครับ กลับไปบู๊ดีไหมวะ กูว่าแค้น ยิงกูตาย ตามเมื่อกี้ อืม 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 อู้หู headshot หลบ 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 ยิง เอากระสุนหมด ไอชิบหาย อ้าว หัวใจวายตาย <laughs> ยังไม่ได้ยิงเลย หัวใจวายตายฮะ อะไรวะ โอเคครับ เราก็ไม่สนใจ เราก็ไปต่อ <laughs> โอ้ ชุบมา หันหลังกลับมา เด้งแล้วกระโดด อือหือ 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 เสียวสันหลังวูบตกลงไปนี่กูคงแบบ อือหือ ไม่อยากจะคิดเลยครับตอนตัวเองตกลงไปเมื่อกี้ เอ้า ผมลืมเปิดซับ เดี๋ยวนะ เปิดอันนี้ได้ไหมวะ ขอดูหน่อยนะฮะ Option Video Subtitle Subtitle ไม่มี อ้าว Subtitle ไม่มี เดี๋ยวผมเปิด part หน้าแล้วกันครับ สำหรับ part นี้ก็ <laughs> ไม่มีซับ ผมก็เปิดเสียงหูฟังก็เบาๆอยู่ <laughs> โยนกระเป๋าไปครับ โอเคครับ ฮะ อุ้ย ตำรวจมา พ่อกูมาเต็มเลย พ่อกูมาเต็มเลย หนี หนี เฮลิคอปเตอร์มารับแล้ว เฮลิคอปเตอร์มารับแล้ว มารับแล้ว มารับแล้ว โดด จึ๊บจึ๊บ อืม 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 มึงเกาะได้ยังไงครับ มือเดียว มึงทำได้ยังไง โอเค สำหรับ part ที่หนึ่งรู้สึกจะจบ แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ สำหรับ เป็น part สั้นๆนะฮะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปพบกับหมวยตะกายตึกกันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันด้วยเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ตอนที่ผมอัดอยู่ประมาณสี่ทุ่มนะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีผมภาคไว้นะครับ ผมเป็นห่วงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
วอนให้เธอโปรดอย่าจับมือของเขา 'Cause you should